สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเนาะ แม่น้องเดือนมาเฮ็ดหยังงมงยงมงยอยู่เดี๋ยวนี้
ขโมย สบายดีป่าลุง ปิดแฟลชหน่อยติ
แม่น้องเดือนมาขโมยหมากพริกดิบพี่น้องเอ้ย
มาจอบเบิ่งน้องป้าลุงเอ้ย
เมื่อคืนนี้
ฝนตกหนักเนาะ
แม่น ทั้งลมทั้งฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาจอบเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่ เฮือนบ่อนอยู่ก็ได้พี่น้อง
เฮาอยู่เถียงนาได้ยินแต่เสียงป้าลุงเอ้ย โอ้ โตเสียงฝนเนาะ แต่ว่ามันบ่ตกแถวเฮา มา
ตกก็ตกนะ ตกบ่หนัก
มาแถวบ้านพ่อน้องเดือนนี่นั่น ปุ้ย ป้าลุงเอ้ย น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน
อยู่บ้านเฮาเด้
เบิ่งซุมเพิ่น บ้านเฮาดินแห้งเคิงๆ คือเก่า อย่าเว้าหลายเมื่อยเด้ มา มาเก็บมันสิ
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันหล่นถิ่มกองกับพื้นบ่ เขาเนาะ บ่เก็บ มันเน่า
เก็บเขาจะไปกินกับหยังก็ได้ก็ดี เอาพริกเต็ม
หล่นอยู่ก็เก็บ
สวน
มาล้างเอา อันมาแล้วป้าลุงเอ้ย ขึ้นไปเบิ่งเฮือนน้อง เพราะว่าฝนหัวเปียกเต็มอยู่แถวสาดแถวหยังนะ หากซุมเพิ่นบ่อยู่ป้าลุงเอ้ย โทรหาว่าไปดำนารับจ้าง ตอนเพลเฮาจั่งสิโทรกลับเด้อว่าซั่น ลงดำนาซะก่อนว่าซั่น
แล้วก็สิเอาเมือเอารถไถนี่เมือเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยเนาะ จุดประสงค์ก็สิมามื้อนี้เนาะ นี่พี่น้อง รถไถถ้าแม่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาปีนี้ก็สิมาเอาเมือเฮ็ด พ่อน้องเดือนก็เนาะ มันจั่งบ่ยากพี่น้องเอ้ย กับบ่าวขวัญเพิ่นก็รับจ้างเนาะ
ใส่รถคันเดียวกัน
ใส่รถคันเดียวกันพี่น้องเอ้ย
ฝนตกบ่าวขวัญเพิ่นก็สิจ้าง เลยมันยากเนาะพ่อน้องเดือน
แม่น
เลยมาเอารถย่าเมือเฮ็ด
อีกอย่างหนึ่งก็
เขานาปลาแล้ว เทื่อเพิ่นกลับมาได้ทำงาน พอได้มีข้าวมีน้ำกินป้าลุงเอ้ย
อีกอย่างหนึ่งก็ปะไว้แนวนี้ก็อย่ามันดอกมันหยังเนาะ ก็สิมาไว้มาเก็บพี่น้องเอ้ย
มาเมี้ยนมาเก็บ ตอนน้องๆ เขาก็ไปดำนารับจ้าง บ่เห็นจักคน พากันไปเบิดสามป้าลุงเอ้ย จักสิพากันไปดำอยู่ท่งใด กวางผิดนะเฮ้ย ต้นนะดกดก งัวกินเบิด
งัวกินบักพริกเนาะ มันบ่เผ็ดบ่เนาะ
มันกินต้นมันนี่เด้
เออ
หมากมันก็หล่นกองอยู่ พอน้องเบิ่งงัวแล้ว เฮ็ดงัวกิน ย่าบ่อยู่ป้าลุงเอ้ย เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นปรุงพริกปะไว้เนาะ
แม่น
เฮาก็มาเก็บเอามากิน ปะไว้มันก็บ่มีผู้กิน
มันหล่นที่เบิดไปทางลุ่ม แม่น นี่แหละพี่น้องเอ้ย สาเหตุที่ไปก็ย้อนแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังนี้ตั้งแต่พ่อน้องเดือนนั่น 4-5 ปี บ่ได้ใหม่นำหมู่จักเทื่อ เฮ็ดงานก็ <coughs> นี่ก็ได้แต่โครงอันนี้พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ มันเป้มันเพเบิดแล้วก็เลย มันบ่มีแนวเฮ็ดแนวหาอยู่บ้านเฮาเนาะ มันบ่พอได้ว่าซั่นซะ
บ่ได้ต่อเติมจักเทื่อบ่
มันเลยบ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อ ก็เลยตัดสินใจซะ
ถิ่มลูกถิ่มเต้าไป
ลูกถิ่มเต้าไปเพิ่นก็ได้
แล้วก็สิมาเอาน้องมาอยู่นำป้าลุงเอ้ย คันเพิ่นสิเมือ พ่อแม่เพิ่นโทรมามื้อเช้านี่ว่าเมือเอาน้องมาอยู่นำว่าซั่น ผู้ย่าผู้หญิงป้าลุงเอ้ยก็เป็นห่วงเพิ่น เพิ่นก็เริ่มใหญ่เลย
แม่น
ก็สิมาเอาเพิ่นมาอยู่นำ คันเพิ่นสิเมือ
ฮะ
ก็ยังสิไปหาเลาะเบิ่งเพิ่นอยู่ป้าลุงเอ้ย เก็บหมากพริกแล้วซะก่อน ปาไว้ก็มันหล่นถิ่มป้าลุงเอ้ย คันนั้นพ่อแม่เพิ่นอยู่ แม่น้องเดือนก็บ่ได้มาเอาจักเทื่อดอก
เออ มีโพนปวกขึ้นเลยในเฮือน
คันนั้นถ้าแม่เพิ่นอยู่ ปู่ย่าอยู่นะ แม่น้องเดือนบ่ได้มาเอาจักเทื่อ หมากพริกผักพายเพิ่น ขอไว้เพิ่นกินนะพ่อน้องเดือน
แม่น
แล้วเพิ่นก็เก็บไปขายอยู่ตลาด ถ้ามันหลายก็
นี่ก็ได้หลายเติบอยู่แล้วนี่เนาะ หลายพันอยู่เนาะ
เพิ่นบ่อยู่ป้าลุงเอ้ย ปาถิ่มไป เข้ามาแล้วก็เก็บมากินนะพ่อน้องเดือน
แม่น
พอได้ประหยัดลงไปนำ มากับน้องเดือนก็มานำมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย เสียขี่รถไถแล้วเมือนำพ่อ
<laughs> ลันตอนลันตอนมาแล้วนะลูกข่อย โอ้ย
น้องดาก็อยากมานำ
แม่เพิ่นสิขี่รถคนเดียวเป็นโสดเมือบ่ ก็สิให้ลูกมาขี่รถไถพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ซื้อไปใส่ลูกก็ขี่รถไถเนาะ พ่อขี่คนเดียว ป้าไปเก็บกบหัวป้าเฮ้ย งามบ่ดิ
งาม เบียดมาข้างเบื้องนี่ก็ยังดกอยู่เนาะ พริกนี่เราปลูกอ้อมเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย อ้อมดินที่ว่าคูนไว้นี่นะ
ดกเลยปลาดุก เผ็ดแทงพริกนี่ เน่าดู
เน่าถิ่ม
หมากพริกอันนี้
มันก็สิไปหานำเบิ่งน้องก่อนพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นไปดำนาอยู่ท่งใดเนาะ
แม่น
ไปเบิ่งเพิ่น ไปถามเพิ่นว่าสิเมือนำอ้ายบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย คันเมือนำก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น
ไป ออกมานาพี่น้องเอ้ย ออกมาก็น้องๆบ่ทันได้อันนะ บ่ทันได้ขึ้นมาแต่ดำนาพี่น้อง แม่น้องเดือนเห็นแม่เฒ่าเฮ็ดกิน เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดซอยพี่น้อง แม่เฒ่าเฮ็ดกินให้หลานบ่แม่
กินให้หลาน
เฮ็ดกินเลยนะ
ให้ลูก
คิดว่าชุมเพิ่นไปดำนารับจ้าง บ่มานาเห็นอยู่นา
บ่
เป็นอันใด อันไปเล่นบ่น้อง
ไปเล่น ไปเล่น บอกก็บ่ฟัง ลักไปลักมา แม่เฒ่าเมือแต่นามื้อแลงกะ ถามหาหั้นบ่เห็น ถามน้องหั้นว่าไปตั้งแต่พู้นแหละ 3 โมง บ่าย 1 บ่าย 2 บ่าย 3 ไป
บ่าย 3 กลางเว็น
เออ บ่าย 3 ตอนเว็นนี่แหละ กลางเว็นนี่แหละ
ตอนบ่าย พ่อน้องเดือนก็อยู่คนละบ้านเนาะ
บัดนี้แหละ
พี่น้องเอ้ย
ไปแล้วก็ไปหลิ้นนำหมู่หมดคืนสอดแจ้ง ไปหลิ้นนะก็บ่ได้ไปทางใดดอก จักหรือว่าไปก็บ่จัก เมื่อคืนวานนี่ไปนอนอยู่บ้านอื่นพู้น คืนหั้นคือสิแม่นบ่ได้ไป คืนก่อนหั้นไปหลิ้นอยู่ทางคุ้มวัด ไปเฮือนหมู่ทางคุ้มวัด แล้วก็กลับมา ขี่รถกลับมา มาอยู่อันบ่อนกองถ่อเขาหั้นเด้ ไปหลิ้นอยู่ในหั้น เขาอยากตีหัวกัน บัดนี้เขาชุบหัวพวกผู้หญิงนี่ปบก่อน แล้วผู้ชายต่อผู้ชายหั้นมาแล้ว จักไผ แล้วมันเว้าว่า เขาไปเคลียร์ เขาบังแอกนี่ เขาไปเคลียร์ ไปเคลียร์เว้ากันได้แล้วจั่งไปไผไปมัน เขาเคลียร์กัน
พี่น้องเอ้ย
ให้แม่ญิงหั้นปบก่อนว่าซั่น อีหวานสอนเอง อันนี้ค่ะ แม่เฒ่าหั้นเมือแต่นาแต่ละมื้อหั้นบ่ได้พ้อกันดอกกับหลาน เฮาก็เห็นเช้านี่แล้ว ขึ้นไปแล้วนอนเปียก นอนตุ้มผ้าห่มเปียกอะเหยาะอยู่ในนอกนั่น แล้วว่า เอ้า อีหวานมึงมาเฮิงปานใด หวาน ลุกแม่ ลุกแม่ ฝนตกแฮงนี่ ไปหาหลกกล้า เขาสะไมออกแล้ว มันก็เลยลุก แล้วก็เข้าไปปลุกบักใบกับน้องแววอีก เขาก็ลุก บักใบก็แค่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ เขาก็บ่อันนั้นปานใดดอกพี่น้องเอ้ย กินพอได้อยู่เนาะ
เขาหากไปหลิ้น
เขาไปหลิ้นพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้ไปปานใดเนาะ ไปกลางค่ำกลางคืนพี่น้องเอ้ย
กำลังเด็กเล็กเด็กน้อย ก็บ่อยากปล่อยตามจิตตามใจเขาปานใดแหละ ก็อยากกำกับนี่แล้ว
เดี๋ยวพ่อน้องเดือนสิเว้าเบิ่ง ถ้าเพิ่นสิไปพี่น้องเอ้ย
เองก็ยังว่าคะแนนอยู่นำแม่เฒ่า จักหน่อยพ่อแม่เขาก็สิว่าว่าแม่เฒ่านี่ฮักษาบ่กุ้ม ก็บ่อยากให้ไปละสะมาละซ้ายปานใด อยากให้อยู่ใต้สนับบังคับ ถ้าพ่อถ้าแม่ซ้ำพ่อแม่มา
พ่อแม่ไปหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ย หากะไปเนาะ
ไปขอบทุกข์ขอบยากนี่แล้ว เขาก็ได้ จั่งว่าฝากลูกไว้นำแม่ ให้แม่เป็นผู้ฮักษาให้ ก็บอกเขาบ่ฟัง เขาพวมหลิ้น เด็กน้อยพวมกำลังว่อง
พวมอยากไป พวมอยากฮู้อยากจักเนาะ
เออ พวมว่องว่าซั่นเสีย อยากไปทางนั้นแหละก็ไป ว่าสิบ่เป็นหยังบ่ หรือว่ามื้อหน้ามื้อในก็ยังบ่ฮู้ พ่อแม่ พ่อเฒ่าน้าสาว แม่เฒ่า ก็เป็นห่วงนี่แล้ว เด็กน้อย
เคียงก็คันไปคันมา
เอามันเต็ม
เคียงแม่เฒ่าก็ได้พี่น้อง เบิ่งเคียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย เคียงไม้ขามเพิ่น
เฮ็ดแล้วก็ต้องล้างซะก่อน มันขี้เคียงหลาย
เฮาก็หากะเปลี่ยนมื้อก่อนนะ
คัน
เสียไว้พี่น้องเอ้ย
ไปอยู่เทิงติ ไปเก็บหมากอันนั้นแน่ติ มะเขือ
มะเขือ
กินข้าวป้าลุงเอ้ย หลังจากขึ้นมาแต่ดำนาพู้น น้องสาวจนบ่หันหน้ามาใกล้ป้าลุงเอ้ย
เสื้อนะ
พลังใบ ใบเฮ็ดเส้น ใบเฮ็ดเส้น จักหน่อยอ้ายก็สิเฮ็ดเส้นใบแล้วบัดนี้ ผู้นี้แหละป้าลุงเอ้ย
ไปยังไป
ที่เว้ากันนะ จักหน่อยกินข้าวบ่อิ่มอีกแล้ว น้ำหูน้ำตาก็สิมาแล้วบัดนี้
พาคนไปกิน
แม่ย่าเพิ่นโทรมาก็เป็นห่วงแต่ผู้เดียวนี่แหละป้าลุงเอ้ย โพดโพ ไปหลิ้นว่าซั่น กะดักกะด้อ 2 คืน 3 คืน พ่อน้องเดือนก็ซูนใส่อยู่ป้าลุงเอ้ย จักสิเอา 0 หรือสิเอา 1 ละมื้อนี้นะ โพดโพ พลังใบเฮ็ดเส้น
เอาเมือ
เอาเมือมื้อนี้บ่
เอา
เอา เอา
บ่ถึงบ้าน เหมือนโทรศัพท์มึงอีก
อ้าว เถียงกันบัดนี้ เถียงโทรศัพท์กันบัดนี้ เด็กน้อยป้าลุงเอ้ย กำลังหลิ้น กำลังติดหลิ้น
ไปเรือนโทรศัพท์นะ เรือนนี่อยู่เครื่องนึง
สิเมือนำอยู่ตกลง บ่หวาน
ฟังเสียงเถียงกันแล้วพี่อยู่เป็นเมือ
ยังไรบ่สู้เขาสู้
บ่เมือบ่ได้ พ่อน้องเดือนนะ แม่ย่าก็โทรมา ทั้งปู่ทั้งย่าโทรมาป้าลุงเอ้ย ให้เอาเมือว่าซั่น ให้เอาเมือให้เอา เมือบ่เมือก็ต้องเมือ
บ่เมือ บ่เมือครับ
บ่ได้โทรศัพท์แล้วบ่เมือ โธ่ กำลังป้าลุงเอ้ย เด็กน้อยกำลังติดหลิ้นเนาะ
เอามะเขือละมาไหนวะ
กำลังอยากฮู้อยากเห็น เสื้อเพิ่นกะปุ้ย สองโตพุ้นแหละนี่เนาะ เห็นห้อยในเฮือนน่ะก็โตหนึ่ง
ของอีกแล้ว ของไอ้ใบ ของอีกใบ
เออ
อันนี้
คนก็สามโต
พลังใบเฮ็ดเส้นป้าลุงเอ้ย 3 คืนแล้วบ่ได้มาเฮือนว่าซั่น 3 คืน 4 คืนเลย โอ้ย ปลูกต้นมันไว้อีก
กูปล่อยงัวเขาไปเหมือนเซ็ต กูลืม มึงกูปล่อยงัว กูอยากงัว
ก็กล้วยกูได้หมดแล้วได้กู
โอ้ย หนามาดู หวาน หวาน โอ้ย พลังใบ ยก 2 นิ้ว <laughs> เพิ่นก็ว่าเพิ่นเท่ <laughs> เพิ่นสิถือค้อนอ้าย เพิ่นยังบ่จัก <laughs> คลิปนี้ก็ลาแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนเด้อป้าลุง ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามทุกๆคอมเมนต์เนาะ แม่น้องเดือนก็อ่านทุกๆคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ก็ได้ตอบ บางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบ ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า สุดท้ายบ่มีหยังหลาย มีแต่คำว่าสบายดี